สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะทุกคน ป้าส้มอดใจไม่ได้ค่ะ ต้องมาอวดซะหน่อย คาล่าลิลลี่วันนี้บานรับวาเลนไทน์ค่ะ ดอกสีขาว Siberia นะคะ บานเพิ่มออกมาอีก2ดอกนะคะ เดิมเขามีอยู่ดอกเดียว บานอยู่ดอกเดียวนะคะ ตอนนี้วันนี้วันวาเลนไทน์ น้องบานมาให้ได้ชื่นชมอีก2ดอก รวมทั้งหมดเป็น3ดอกนะคะ ของ Siberia ค่ะ 3ดอกนะคะ ดูสิคะ สวยไหม สวยไหมคะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ ชื่นใจรับวาเลนไทน์เลย Siberia นี่มีใบลายจุดด้วยนะคะ ใบก็สวย ดอกก็สวย สีขาว มีอีกต้นหนึ่งค่ะ อีกต้นหนึ่ง นี่ไง สีชมพู บานรับวาเลนไทน์ กี่ดอกเอ่ย ด้านในนี่1ดอกนะคะ อู้สีสวยจริงๆเลย ชมพูหวาน นี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง อันนี้น้องน้อยเพิ่งบานค่ะ ยังสียังไม่เข้มนะคะ ดอกนี้สีเริ่มออกมาเยอะแล้ว สวยสดชื่นมากเลยค่ะ ต้นนี้มี4ดอก อันนี้เป็นใบนะคะ ใบเขาแต่ก็มีสีดอกเหมือนกัน มีสีชมพูเหมือนกันค่ะ ชื่นใจรับวาเลนไทน์จริงๆ สวยมากเลยค่ะทุกคน อดใจไม่ไหวต้องพามาชมกันเนาะ คาล่าลิลลี่ อันที่จริงคาล่าลิลลี่นี่เขาไม่ใช่ลิลลี่นะคะ เขาอยู่ในตระกูลของพวก ดอกหน้าวัวดอกอะไรพวกนู้นนะคะ สวยไหมคะท่านผู้ชม เดี๋ยวป้าส้มจะตั้งใจดูแลเลี้ยงดูแล้วก็ขยายพันธุ์น้องต่อไปเนาะ อยากจะปลูกให้ได้เยอะๆให้ได้เป็นแปลงเลยค่ะ ซื้อหัวเขาก็แพงเราก็ ซื้อมาแล้วเดี๋ยวเราจะขยายพันธุ์ต่อเอง หัวเขามีหลายสีค่ะ เราก็จะทยอยทยอยซื้อสัก สีละหนึ่งหัวมา เดี๋ยวจะมาลองเพาะขยายพันธุ์เองนะคะ ชื่นใจค่ะ ดูอีกรอบหนึ่งดูอีกรอบหนึ่งดูอีกรอบหนึ่งสวยใช่ไหมล่ะคะ Siberia นะคะ สีขาวบริสุทธิ์นี่คือ Siberia เห็นดอกเขาไหมคะ ทรงดอกเขาเป็นปากทรัมเป็ตแล้วก็มีกรวยดอก ลงมาแบบนี้
เอ้ย
อันนี้ดอก Wild Salmon ค่ะ ชื่นชมกันพอหอมปากหอมคอ บ๊ายบายค่ะ